ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดีแชนแนล ขอน้อมนำเสนอในหัวข้อ ดวงตก ซวยซ้ำซวยซาก เจ็บป่วยเรื้อรัง บั่นทอนการใช้ชีวิต หลับตาภาวนา ออกเสียงเบาๆ โรคภัยนี้หาย เปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ ท่านผู้ฟังครับ บางครั้งบางคราว เราอาจพบว่ามีเรื่องติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มักมีอุปสรรค เหน็ดเหนื่อยจนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าแทบไม่มีเลย มีความทุกข์ทั้งกายใจ รุ่มร้อน ยุ่งยากไปหมด บ้างก็เจ็บป่วย มีทุกข์รุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากกดทับชะตา เรื่องเหล่านี้นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ท่านได้เมตตาในวิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐาน สวดธรรม ลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาตนเอง ด้วยการบริกรรมคาถาภาวนาออกเสียงเบาๆว่า นาลาอรหัง นาลาอรหัง อย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนจะภาวนา ก็ตั้งใจสำนึก อำลาแต่ความผิดพลาดทั้งหลายทั้งมวล ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยล่วงเกินมาในอดีต ขออำลาสิ่งไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจที่จะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งปฏิบัติดี ด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ มีกำลังมาก และย่อมให้ผลก่อน ให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญ จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ลำดับต่อมา ก็ตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด อันดีด้วยตนเอง แล้วกราบพระ จากนั้นจึงลงมือเจริญพระกรรมฐาน สามารถทำได้ทุกอริยบถครับ ทั้งยืน เดิน นั่ง นอน แล้วเปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอรหัง นาลาอรหัง นาราอรหัง จิตใจให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึกรู้ทั้งตัว ทุกอริยบถ ซึ่งหลวงปู่หงส์ท่านได้สอนว่า การบริกรรมออกเสียงนั้น จะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ขยันภาวนาให้มากๆ จะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาตนเองให้กลับมาดี หากป่วยอยู่ก็จะหาย หากจะชีวาวายก็รอด จะค้าขายก็มีแต่คนมาซื้อ ดึงดูดคนดีมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็มีแต่คนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ ดังนั้นจึงห้ามแช่ง ห้ามบ่น คำว่าไม่มี เหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ ภาวนา นาลาอรหัง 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 เพียงเท่านี้เองไปเรื่อยๆ ท่านผู้ฟังครับ ดวงหรือชะตาชีวิต คือสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวเรา เช่นนิสัยใจคอ พฤติกรรม การกระทำ ความคิด ความชอบ ครอบครัว สังคม เพื่อน คนรัก การเรียน การทำงาน หรืออุปสรรคที่เข้ามาทั้งหมดนั้น คือสิ่งที่เราต้องพบเจอ สิ่งที่เราเป็นมีติดตัวตั้งแต่เกิด นั่นคือดวงชะตาของเรา ดังนั้นคำว่าดวงเปลี่ยน หลายท่านคงเคยได้ยินกันอยู่ใช่ไหมครับ ว่ากันว่า ดวงหรือชะตาชีวิตนั้น เป็นพื้นดวง เป็นรากฐานที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด เช่นเกิดที่ไหน ครอบครัวเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่เราเจอจะเลี่ยงไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ แต่ปรับปรุงได้ครับ เช่นพฤติกรรม หรือการกระทำของคนเราเปลี่ยนกันได้เสมอ และสิ่งนี้เองครับ ที่จะเป็นตัวบอกถึงความเป็นเราในอนาคต ง่ายๆก็คือพฤติกรรมเปลี่ยน อนาคตเปลี่ยน ดวงเปลี่ยน ดังชายผู้หนึ่ง ที่ได้เล่าประสบการณ์ ผ่านช่องทางของพันทิปไว้ว่า ผมเคยเจอครับ และผมก็เป็นคนที่เวลาดวงตก มันจะตกแบบทะรุทราชเลย เหมือนผีซ้ำด้ำพลอย คือซวยจากเรื่องแรกมาหมาดๆ อีกไม่กี่วัน ก็จะมีเรื่องซวยซ้ำสอง แล้วก็จะมีเรื่องซวยสามซวยสี่ซวยห้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้รู้วิธีแก้แล้วครับ และก็ได้ผลจริงๆด้วย นั่นคือก่อนอื่น ท่านต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อน ว่ากรรมชั่วที่เราเคยไปทำกับใครเขาไว้ ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ มันไม่มีทางลบล้างตามกฎแห่งภพภูมิ เช่นเดียวกับกฎหมายบ้านเมือง คือถึงแม้เจ้าทุกข์จะไม่เอาความ หรือเจ้ากรรมนายเวรไม่อโหสิกรรมให้ แต่กฎหมายก็ต้องเอาผิดไปตามตัวบทอยู่ดี แม้เจ้าทุกข์จะไม่เอาความแล้ว แต่ยังต้องโทษปรับ ติดคุก หรือประหารต่อไป เรามีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย เคยทำกรรมอันใดไว้ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เราย่อมต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นครับ แต่ว่าเราสามารถชะลอกรรมชั่วได้ เหมือนเรามีอ่างน้ำที่มีแต่น้ำเค็ม หรือกรรมชั่ว หากเราไม่เติมน้ำสะอาด คือกรรมดีลงไป ความเค็มมันก็ยังคงเค็มต่อไป หรือซวยต่อไป แต่หากเราหมั่นเทน้ำสะอาด หรือกุศลกรรมลงไปทุกวันทุกวัน ไม่นานครับ ความเค็มย่อมจางและคลายความเค็ม จนไม่ส่งผลหรือรสชาติเค็มก็จะลดลง ก็เปรียบเสมือนกับเรา เร่งสร้างกุศลกรรมทุกวันทุกวัน อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทุกวันทุกวัน ขออโหสิกรรมจากเขาทุกวันทุกวัน อีกไม่นานเมื่อบุญที่ทำเริ่มส่งผล กรรมชั่วที่ต้องมาสนอง ก็จะถูกหักเหเบี่ยงเบนไป เช่นจากที่จะต้องโดนรถชน ก็กลายมาเป็นแค่ขาหัก จากที่จะต้องเป็นมะเร็งตาย ก็กลายมาเป็นติดโควิด ถ้ามีกุศลกรรมมาเสริมมาก จากหนักก็กลายเป็นเบา จากเบาก็จะกลายเป็นศูนย์ กรรมชั่วส่งผลไม่ได้ แม้กรรมชั่วยังคงมีอยู่ก็ตาม ก็เปรียบเสมือนน้ำในอ่าง ที่ยังคงมีปริมาณความเค็มอยู่เท่าเดิม แต่ไม่สามารถส่งผลเป็นรสเค็มได้ เพราะมีน้ำสะอาดถูกเทใส่เข้ามา จนล้นอ่างนั่นเอง ครับเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ ก็คงอยากจะทราบวิธีใช่ไหมครับ ครับวิธีปฏิบัติ คือท่านต้องลิสต์รายการที่ท่านคิด ว่าท่านมีอะไรซวยบ้างมาเป็นข้อๆ เช่นโดนโกง ธุรกิจพัง เกิดอุบัติเหตุ อื่นๆ จากนั้นในทุกๆวัน ให้สมาทานศีลห้า พร้อมสวดมนต์ทุกวัน เลือกบทสวดที่ท่านชอบและถนัด แต่ที่ขาดไม่ได้เลย คือบทพุทธคุณ อิติปิโส และไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ครับเมื่อสวดเสร็จ ก็ให้นั่งสมาธิต่ออีกอย่างน้อย 5-10 นาที แล้วจงอุทิศบุญทั้งหมด ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ให้ท่านว่าไปตามที่ท่านเป็นทุกข์ จากรายการซวยที่ลิดไว้ เช่นเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังทำให้ข้าพเจ้าโดนโกงเงิน เป็นต้นครับ ให้ท่านเรียกเขามารับบุญแบบจำเพาะเจาะจง เรื่องที่คุณซวยจะได้ผลกว่าที่ท่านจะไปเรียกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโดยไม่เจาะจง เรากำลังซวยเรื่องไหน ก็เรียกผู้ที่ทำให้เราซวยในเรื่องนั้นมารับบุญเลย จะเห็นผลไวและชัดเจนกว่าเรียกแบบรวมๆ ขอเชิญมาโมทนาบุญนี้ และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอถอนอุปสรรคกรรมที่ทำให้ข้าพเจ้าหมดเนื้อหมดตัว จากการถูกโกง และขอได้เงินคืนเต็มจำนวนด้วยเถิด จากนั้นนะครับ ก็ให้อุทิศบุญให้แก่เทวดาประจำกาย ที่รักษากายท่าน ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ขอเชิญโมทนาบุญนี้ และขอให้นำบุญนี้ มารักษาข้าพเจ้าทุกเมื่อเทิน ว่าแล้วก็ต่อด้วยการอุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์ เทพเทวา ที่ท่านนับถือเป็นพิเศษ ถ้าจะยิ่งเห็นผลไว และมีอานิสงส์มากขึ้นไปอีก ถ้าทำได้นะครับ ว่ากันว่า ทุกๆวันพระ ให้ท่านถือศีลแปดอยู่ที่บ้าน แล้วอุทิศบุญไปตามที่ผมได้กล่าวไว้เหมือนเดิม ทำได้แบบนี้รับรองว่า ท่านจะยิ่งเห็นผลไวไปอีก ความซวยจะคลายกลายเป็นดี ในเวลาไม่เกิน1 เดือนครับ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคนที่ดวงตก และซวยอยู่บ่อยๆ ถึงบางครั้ง ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว ก็จะช่วยให้ไม่เจ็บป่วย แต่สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ ตามคติความเชื่อ เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยให้ทุเลาลง อย่างที่ปฏิบัติต่อๆกันมา ก็คือการสร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆ ซึ่งบุญที่ง่ายที่สุด ที่ใครๆก็สามารถสร้างหรือทำได้ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนรวยหรือคนจนก็ตาม ทำได้ทั้งสิ้น นั่นคือการรักษาศีลและเจริญภาวนาครับ อย่างแรก การรักษาศีล ว่ากันว่า โดยเฉพาะศีลข้อหนึ่ง คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเบียดเบียนชีวิต ครับเมื่อละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเบียดเบียน จะถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลโดยทันที ผลย่อมเกิดขึ้นในทันทีครับ ขณะเดียวกัน การละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ก็ถือเป็นมหาทาน คือการให้ความปลอดภัยกับชีวิตของผู้อื่น จะเกิดอานิสงส์ผลบุญ ให้ตนเองเป็นผู้ที่ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่ถูกปองร้าย ไม่ถูกเบียดเบียน ไม่มีศัตรู ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นผู้มีอายุยืน ฉะนั้น หากใครที่เจ็บป่วยอยู่ และปรารถนาจะบรรเทาวิบากกรรมตามความเชื่อ ก็ให้พึงละเว้นจากการเบียดเบียน การทำลายชีวิต หรือแม้แต่การยุยงส่งเสริม ให้ผู้อื่นทำลายชีวิต นี่ก็ควรละเว้นเช่นกันครับ เพราะการรักษาศีล คือการสร้างบุญ และไม่ก่อกรรมชั่วเพิ่ม โดยจะให้ผลทันทีทางด้านจิตใจ คือเมื่อไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำร้ายใคร จิตใจก็ย่อมผ่องใส มีความสุข ไม่หวาดระแวงภัยร้ายต่างๆ ความซวยหรือดวงที่ตกอยู่ ก็จะหายหรือเบาบาง และถ้าปฏิบัติได้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอย่อมเกิดพลังใจที่ดี พลังกายที่ดี เกิดอานิสงส์ของการรักษาศีล คือจากที่ดวงตกอยู่ ซวยอยู่ เจ็บป่วยอยู่ ก็จะไม่มีโรคใดๆเพิ่ม หรืออาการร้ายต่างๆ ก็จะไม่เกิดมากไปกว่านี้ มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น แม้ว่าตามความเป็นจริงแล้วนะครับ โรคบางอย่างอาจรักษาไม่หายขาด แต่ก็จะทำให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่ทรมาน และทำให้อายุยืนยาว จบจนอายุขัยของตน ไม่ตายก่อนอายุนั่นเองครับ อย่างที่สอง คือการเจริญภาวนา การเจริญภาวนา เป็นวิธีที่ผู้ดวงตก ผู้เจ็บป่วย พึงกระทำมากเลยครับ เพราะการจะเยียวยารักษากายให้ดีขึ้น ก็ต้องเยียวยารักษาใจด้วย เชื่อว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว หากจิตใจแข็งแรง เบิกบาน กายก็ย่อมเป็นไปตามนั้น การเจริญภาวนาด้วยการทำสมาธิ ก็มีอยู่หลายรูปแบบ ที่สามารถบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิวิปัสสนา โดยการพิจารณากาย ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเขา ของเรา หรือของใคร พึงพิจารณาให้ถ่องแท้ จนเกิดการปล่อยวาง จิตใจผ่องใส ไม่ยึดมั่นในร่างกาย ย่อมทำให้บรรเทาโรคภัยที่เป็นอยู่ได้ หรือวิธีเฉพาะของครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆ เช่นวิธีของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วิธีของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย และอื่นๆอีกมาก ซึ่งผู้ป่วย ผู้ดวงตกอยู่บ่อยๆ สามารถศึกษาและนำมาปฏิบัติได้ แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ จึงจะเห็นผลครับ
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ